ที่สุดของมีมนี้ค่ะ ต้องบอกว่าสองตำนานมีมดังมาพบกันตัวจริงเป็นอย่างไรมาติดตามกันค่ะสองตำนานมีมมีมดังอยู่ในตำนานที่แฟนๆเองนะคะ ชื่นชอบกันอย่างมากค่ะ ตัวจริงปัจจุบันเปลี่ยนไปมากชาวเน็ตก็ยิ้มตามไปด้วยสำหรับวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ เว็บไซต์ดังค่ะ อย่าง Lab Bible ได้มีการเผยเรื่องราวที่ชวนยิ้มไม่น้อยกับกระแสบนโลกออนไลน์นะคะ เมื่อเร็วๆนี้ผู้คนที่ใช้โซเชียลต่างฮือฮาและชอบอกชอบใจอย่างมากค่ะ ภายหลังจากมีสองตำนานมีมดัง นั่นก็คือเบสรักเบนและด็อกค่ะ ซึ่งในปัจจุบันเจ้าตัวก็ได้พบกันนะคะโดยรวมเฟรมถ่ายภาพเดียวกันอีกครั้ง เรียกได้ว่าเป็นภาพที่สร้างตำนานมีมที่ยังมีลมหายใจอยู่จริงๆ จะเป็นอย่างไรเนี่ยวันนี้เรานำภาพมาฝากกันด้วย มาติดตามรับชมกันเลยค่ะ กับปัจจุบันนี้นะคะ เจ้าของตัวจริง ปัจจุบันเจ้าคาบสุตอนนี้กลายเป็นสุนัขแก่ที่สุดในโลกอายุถึง สิบเจ็ด ปีกันแล้ว ทางด้านของไคคาวาเวนได้มีการเปิดเผยกับโอกาสครั้งนี้ที่ไปเจอกับมันที่บ้านของหญิงผู้ที่เป็นเจ้าของระหว่างทริปที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ หลังจากถ่ายร่วมเฟรมกัน เขาก็ได้นำภาพมาเผยแพร่ผ่าน อินสตาแกรม พร้อมกับเปรียบเทียบอดีตปัจจุบันที่เปลี่ยนไปมากๆ ชวนยิ้มทีเดียวเลยจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ